สวัสดีค่ะค่ะ วันนี้นะคะก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ใช่ค่ะ
เดินทางนะคะมาจากนครราชสีมานะคะ มาหาน้องสุพรรษาโดยตรงเลยนะคะนี่
ใช่กว่าจะมาตามหาเจอ
ใช่ค่ะ กว่าจะตามหาเจอ
เอานอนแล้ว เอานอนกัน
ไม่ได้ซื้ออะไรมาฝากเลยว่าจะซื้อขนมข้าวโพดก็หาไม่เจอ
ว่า กูบอกเองแหละว่าคิดว่า
คิดว่ามีขาย เอ้ยตัวจริงน้องฟิล์มก็ตัวเล็กนะคะเล็กมากเลย ดูในนั้นแล้วตัวใหญ่มากรู้ไหมเนี่ยตั้งใจมาหาหนูได้ตรงนะเนี่ย
ค่ะค่ะ หลงทางไปนั่น นี่เขาเป็น FC
เอ้ยน่ารักขอเสียงหน่อย
เสียงก่อนแล้ว เขาบอกว่าถ้าเขาได้ออกรถใหม่แล้วเขาจะมา
เรื่องอะไร
เยี่ยม
ตอนนี้คุณตา เป็นเพื่อนเป็น FC สุพรรษามา
ครับ
เกือบ2 ปีแล้วค่ะ
<laughs> สีนินมานี่มามานี่มา
นู่นไปทางนู่น
ทางนี้ค่ะทางนี้โอ้ไม่ได้ซื้อขนมข้าวโพดมาให้เลยอ่ะ
คุณไรนอนให้ช้างเหยียบมาด้วย
<laughs>
ไปชมการแสดงช้างแล้วก็ไปนอน
ก็เลยมา
อ้อนก่อนเร็วอ้อนก่อนอ้อนก่อน
อันก่อนอันก่อน
อ้อนเร็วอ้อนเร็ว
อันก่อน
อ้อนเร็วอ้อนเร็ว
อืม
ออนก็จะร้อง
เหรอ
ใช่ ฮะ อะไรนะ กอดหน่อยกอดหน่อยกอดหน่อยใช่ไหม กอดหน่อยค่ะ กอดแล้วเหรอแล้วหนูอยู่นะ กอดหน่อยค่ะ เขาจะกอดก็เอาหางกอดไม่เป็นไรใช่ไหมลูก
พี่ไรคุณละ โทรศัพท์คุณไรเอามาดิ
อ่า
นี่นะคะ
อ่ะ เขาไม่ทำอะไรครูนะ
<laughs>
แต่นะคะ
นี่สุพรรษาอ้อนแล้วนะคะ
อยากเห็นพายงามด้วย พายงามไปแห่นาค
กอดแน่นเลย
เออ
ค่ะไปหมดเลยค่ะ
ไปหมดเลยใช่ไหม
นี่กอดแน่นเลย สุพรรษา
เร็ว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 
ไม่ แต่เขามีน้องฟิล์มอยู่ไม่เป็นไร
โทษมา คนนั้นก็รักหมาคนนี้ก็รักช้างเอาไป
อันนั้นคือแพนด้า เร็ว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  ไม่เห็นช้างเหรอ
ให้เขาหันหน้ามาดิ คุณไร
เห็นแต่ก้นเหรอ
<laughs>
อืม อุตส่าห์เพื่อนเฟสนะวันนี้หนู
เขา
ทำกิจกรรมอะไรตอนเช้าเนี่ย
ไม่ไปร่วมแสดงกับทางโน้นเหรอคะ
ไม่ค่ะ
มันคนละส่วนกันเหรอคะ
ค่ะอยู่คนละโซนค่ะของเรายังไม่มีการแสดงค่ะ
ไม่แสดง
อ้อนหน่อยอ้อนหน่อยเร็ว อ้อนหน่อยอ้อนพี่ฟิล์มหน่อยเร็ว
ขึ้นรถได้หรือยังเนี่ย
อ้อนเร็วเดี๋ยวพี่ฟิล์มจะพาเที่ยวเร็ว
ฮะ
อ้อนพี่ฟิล์มก่อน อ้อนก่อนเร็วเดี๋ยวพี่ฟิล์มพาเที่ยวนะ
เออ ได้ออกทีวีด้วยนะเนี่ย เขาไปออกทีวีด้วย ใช่ รายการอะไรคะนั้น
ช่วงนั้นจะเป็นคดีเด็ดค่ะ
ใช่คดีเด็ก
ยิ้ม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 
แล้ว พ่อไม้ก็เป็น คนที่ สอนเรา ใช่ เราเป็นเพื่อนเฟซกันทุกวันทุกวันปี เดินไปใครงามไม่เห็น
วันจันทร์ค่ะ
ทำไมเป็นแม่ของสุพรรษา
ออนแล้วออนพี่ฟิล์มก่อนออนพี่ฟิล์มก่อนแล้ว
แม่คนไหนอ่ะ เป็นแม่ของสุพรรษาเนาะนาน จำได้
มีหลายเชือกนะ เตรียมดื้อเหรอ
แล้วดอกอ้อมีน้องยัง
ต้องรอลุ้นอีกค่ะ ประมาณ 2-3 เดือนอีกก็น่าจะรู้ค่ะ
ต้องรออีกใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ก็รักน้องฟิล์ม
แต่ไปข้างหน้าน่ะเหมือนที่ ให้อ้อยน่ะ
อ่า
<laughs>
อันแน่ อันนี้ หยิบอีกแล้ว หยิบตั้งใจมาเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีก
จับหน่อยแล้ว
เอาแล้วใช่ไหมคะ
ที่เราเอาไปให้กิน ไว้อันนี้
เนี่ยน่ารักมาก นี่อีกนี่ตั้งใจมาหาแล้วเนี่ย
ถ้าอยู่กับพี่ฟิล์มนี่ให้ทำอะไรไม่ทำเลยนะคะ แต่ถ้าอยู่กับคุณพ่อนี่ทำนะคะทำได้ทุกอย่างเลย
เหรอคะ อันนี้นี่อีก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 
ถ้าอยู่กับพี่ฟิล์มนี่ไม่เลยนะคะ
เร็ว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 
แต่ถ้าอยู่กับคุณพ่อนี่ทำได้นะคะทำได้ทุกอย่างเลย
จับเร็ว
อ่ะเก่งเร็วเก่งเร็วเก่งเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
อ่ะหนูเก่งเร็วเร็ว
ไม่ได้ซื้ออะไรมาให้เร็ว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 
เร็วเร็วหนูเก่งไหมหนูเก่งไหม
เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาหาพ่อใหญ่อีกเนาะ
เออ
อ๋อยิ้มให้ด้วย
ดูทำอะไรอย่างนี้นะคะ
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ดูสุพรรษาทำอะไรอย่างนี้
เอ๊ะเด็กนักเรียนเด็กนักเรียนราชสีมาเห็นหนูนะนี่นะโรงเรียนโคราชเนี่ยเห็นหนูนะเนี่ยก่อนจะสอนเนี่ยบอกว่านี่ช้างน้องสุพรรษานะ
พาเด็กๆมาเที่ยวที่นี่บ้างค่ะ
อยากมา
<laughs>
อยากมาอยู่
ที่นี่เขามี
อ่ะ
เด็กๆมาเที่ยวเยอะเลยนะคะ
นี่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  ไม่หยิบเลยคุณพ่อไม่อยู่ ขบวนกับช้าง ค่ะเดี๋ยวนี้มาใหม่อีก เนาะ
เดี๋ยวรอมาหาคุณพ่ออีกทีนะคะ
นะ
พรุ่งนี้มาถึงแน่นอน
พรุ่งนี้มาเนาะ มาเนาะสวัสดีค่ะ
ค่ะแถวนี้ก็จะมีบ้านพักก็คือบ้านช้างรีสอร์ทนะคะ
เหรอคะ
ที่พี่เปิ้ลพี่หมูเขามาก็จะพักที่บ้านช้างรีสอร์ท
เดี๋ยวก็ห่วง
เดี๋ยวอ้อนกันแล้วอ้อนกันแล้ว นี่เดี๋ยวพี่ๆจะเอาพี่ฟิล์มไปแล้วนะ
พี่ฟิล์มไปละ
ให้ ไหมให้ไหม
พี่ฟิล์มขึ้นรถเถอะ
ให้ไหม
ไปขึ้นรถเถอะ
ให้ไปไหมให้พี่ฟิล์มไปเที่ยวโคราชไหม นะคะ มาชมความน่ารักของน้องค่ะ วันนี้ก็คุณพี่ก็จะ ไปพักก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาใหม่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ ช่อง Family SRITHAPTHAI ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
บาย